ของเล่นง่ายๆสำหรับฝึกความจำครับ <laughs> ง่ายๆเลยครับแค่เปิดหาจับคู่เฉยๆปุ๊บไม่ใช่ปิดกลับไปปุ๊บไม่อ้าวถูกนี่เจอคู่กันแล้วครับ ปุ๊บไม่ใช่ปิดกลับไปปุ๊บอ้าวเจอคู่อีกโอ้เยี่ยมปุ๊บนี่จำได้ เห็นไหมครับฝึกความจำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับปุ๊บ ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องของความจำและสามารถเล่นได้ตั้งแต่คนเดียวไปจนถึง4คนเลยก็ได้นะครับเล่นคนเดียวเล่นเป็นกลุ่มก็ได้ที่สำคัญก็คือตัวการ์ดด้านในเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ1ใบจะมี2หน้านะครับมีมาทั้งหมด5ใบเลยนี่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  เห็นไหมครับโอ้ ก็เล่นได้ยาวๆเลยทีเดียวนะครับฝึกความจำและก็ได้ใช้เวลากับลูกหลานอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนี่หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับ Memory Game Chess เอาไปเล่นกันซะนะครับพัฒนาสมองเจ้าเนี่ยใส่ลงไปปุ๊บแล้วเริ่มเล่นได้เลยปิดฝาไว้ให้หมดกึบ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 นี่เฟี้ยวมาก